ดวงชะตาชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ด้วยพลังงานจากดาวเคราะห์ที่สำคัญ ซึ่งส่งผลต่อทั้งด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และการเปลี่ยนแปลงส่วนตัว ปีนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการเติบโตค่ะ แต่ก็มีความท้าทายที่ต้องรับมือเช่นเดียวกันนะคะ ความสามารถในการปรับตัวและความมุ่งมั่นของชาวพิจิก จะเป็นปัจจัยสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้นค่ะ การงานของชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้มีโอกาสเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและกล้าเสี่ยงกับโอกาสใหม่ๆ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งความโชคดีและการเติบโต จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความสำเร็จในหน้าที่การงาน ครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายและความไม่แน่นอนในงานที่ทำอยู่ค่ะ มีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่ที่ไม่คุ้นเคยนะคะ อาจได้รับโปรเจกต์สำคัญ ควรระวังการทำงานเกินกำลังหรือรับผิดชอบมากจนเกินไป เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความสัมพันธ์ส่วนตัวได้ค่ะ ควรเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ด้วยนะคะ ตั้งรับด้วยความอดทนและความมุ่งมั่นค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังสถานการณ์การงานดีขึ้นอย่างชัดเจน มีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือความก้าวหน้าในสายงาน ความพยายามที่ได้ทุ่มเทไว้จะเริ่มเห็นผลแล้วล่ะค่ะ ควรใช้โอกาสนี้นะคะในการพัฒนาทักษะและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือคิดจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ปีนี้เหมาะสำหรับการลงมือทำ ความคิดสร้างสรรค์และกลยุทธ์ที่รอบคอบจะนำพามาซึ่งความสำเร็จค่ะ อย่างไรก็ตามก็ควรระวังในการลงทุนในช่วงกลางปีนะคะ เพราะว่าอาจจะมีอุปสรรคจากปัจจัยภายนอก อย่างเช่นปัญหาเศรษฐกิจหรือความไม่แน่นอนในตลาดนั่นเองล่ะค่ะ ด้านการเงินชาวราศีพิจิกมีแนวโน้มที่ดีในด้านการเงินนะคะ ปีนี้จะมีรายได้ที่มั่นคง แล้วก็อาจจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ มีความคล่องตัวทางด้านการเงิน ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการเงินค่ะ ส่งผลให้คุณต้องวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบและมีวินัย ควรจะระมัดระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งในช่วงครึ่งปีแรก การเงินของคุณเนี่ยอาจจะเดินสะพัดแล้วก็มีโอกาสร่ำรวย แต่ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่โดยไม่จำเป็นค่ะ ควรรอจนถึงเดือนพฤษภาคมก่อนตัดสินใจจะลงทุนใหญ่นะคะ เช่นการซื้อบ้านหรือยานพาหนะ นอกจากนี้ควรระวังการถูกหลอกล่อให้เสียทรัพย์จากมิจฉาชีพ แล้วก็ไม่ควรรีบโอนเงินโดยไม่ตรวจสอบให้รอบคอบแล้วค่ะ ในช่วงครึ่งปีหลังการเงินของคุณยังคงมีความมั่นคง แต่ควรระมัดระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุน เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีสำหรับการเงินของชาวราศีพิจิกละค่ะ ควรใช้ความระมัดระวังและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อให้การเงินของคุณมั่นคงและเติบโตอย่างยั่งยืน ด้านความรัก คนโสดในปีนี้เป็นปีที่ความรักจะมีบทบาทสำคัญในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะในช่วงต้นปีถึงกลางปี คุณมีโอกาสได้พบคนที่น่าสนใจจากการทำงานหรือกิจกรรมทางสังคมค่ะ การสื่อสารและความเข้าใจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับผู้ที่มีคนรักอยู่แล้ว ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ดาวพุธส่งผลให้คุณสามารถสื่อสารและแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามค่ะ ควรระวังปัญหาจากบุคคลที่สามหรือความไม่เข้าใจกันในช่วงกลางปีนะคะ พยายามอย่าปล่อยให้ความกังวลหรือความเครียดจากการทำงานเนี่ยส่งผลกระทบต่อความรักของคุณละค่ะ ด้านสุขภาพของชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ระวังระบบของเหลวและฮอร์โมนในร่างกายที่อาจจะเกิดความแปรปรวนนะคะ รวมถึงปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารหรือความเครียดที่อาจเกิดจากการทำงานหนักตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ อาจมีปัญหาที่ส่งผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจ อย่างไรก็ตามข่าวดีก็คือดาวเสาร์ที่เคยส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ย้ายออกไปแล้วนะคะทำให้ปัญหาสุขภาพที่เคยเผชิญในปีที่ผ่านมาก็เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี แต่ยังคงต้องระมัดระวังและดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ พยายามจัดสรรเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและดูแลสุขภาพจิตด้วยการทำกิจกรรมที่ช่วยในเรื่องการผ่อนคลายนะคะ อย่างเช่นการออกกำลังกายหรือการทำสมาธิ โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีหลัง คุณอาจจะต้องใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษค่ะ อย่ามองข้ามสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่ร่างกายเริ่มส่งมานะคะ และควรที่จะตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ บทสวดมนต์ การทำบุญเสริมดวง และวัตถุมงคลเสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทสวดมนต์เสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่มีพลังลึกลับและความลึกซึ้งในตัวเองอยู่แล้วค่ะ การสวดมนต์เพื่อเสริมดวงจะช่วยเสริมสิริมงคล เสริมพลังบวก และนำพาชีวิตไปสู่ความราบรื่นนะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนะนำให้สวดบทดังต่อไปนี้ค่ะ บทสวดบูชาพระราหูเพื่อปัดเป่าเคราะห์ร้ายและเสริมความมั่นคงในชีวิตนะคะ โดยสวด สิบสอง จบ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานถึงพระราหู ขอให้ช่วยปัดเป่าอุปสรรคและนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บทสวดบูชาพระแม่ลักษมี เพื่อเสริมโชคลาภและความมั่งคั่งค่ะ โดยสวด แปด จบนะคะ พร้อมกับถวายดอกบัวหรือดอกไม้สีขาว ตั้งจิตอธิษฐานขอพรด้านโชคลาภและความสำเร็จ บทสวดบูชาพระพิฆเนศเพื่อเปิดทางให้ชีวิตพบเจอกับความสำเร็จ สวด เก้า จบนะคะ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระพิฆเนศเปิดทางและนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิต บทกรณียเมตสูตร เพื่อเสริมเมตตาบารมีและพลังบวกในชีวิต ให้สวด สาม จบทุกเช้าเย็น เพื่อเสริมเมตตาและลดความวุ่นวายในจิตใจค่ะ ด้านการทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายเกิดขึ้นในชีวิต การทำบุญเสริมดวงสามารถช่วยเสริมพลังบวกและลดทอนอุปสรรคต่างๆได้ดังนี้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง แสงสว่างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดทางสว่างในชีวิต ช่วยขจัดความมืดมนและสิ่งที่เป็นอุปสรรคลงได้ อาจจะบริจาคหลอดไฟหรือเทียนให้วัด เติมน้ำมันตะเกียง หรือบริจาคค่าไฟให้วัดหรือสถานปฏิบัติธรรมค่ะ การปล่อยสัตว์น้ำ เพราะสัตว์น้ำสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และการปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะ อาจจะปล่อยปลาหน้าเขียงเช่นปลาหมอปลาดุกปลาช่อนจำนวนเก้าตัว หรืออาจจะปล่อยเต่าเพื่อสะเดาะเคราะห์และเสริมอายุยืน การทำบุญบริจาคโลงศพหรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ ซึ่งการทำบุญกับผู้ล่วงลับหรือผู้ที่ลำบากจะช่วยเสริมดวงชะตาให้พ้นจากเรื่องร้ายนะคะ วิธีการก็คือร่วมบริจาคโลงศพกับมูลนิธิ เช่นมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือมูลนิธิป่อเต็กตึง หรืออาจจะบริจาคเงินหรือสิ่งของช่วยผู้ยากไร้ก็ได้ค่ะ การถวายสังฆทานตามวันเกิดเพื่อเสริมพลังบุญตรงกับดวงชะตาของตนเองก็ทำได้เช่นกันนะคะ ของที่แนะนำก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะใช้เทียนคู่กับน้ำมันพืช ผู้ที่เกิดวันจันทร์ถวายนมกับขนมหวาน ผู้ที่เกิดวันอังคารถวายยาและอุปกรณ์ปฐมพยาบาล เกิดวันพุธถวายสมุดกับปากกา หรือเกิดวันพฤหัสบดีถวายหนังสือธรรมะ เกิดวันศุกร์ถวายดอกไม้และน้ำหอม เกิดวันเสาร์ถวายร่มและรองเท้า นอกจากนี้ยังสามารถที่จะสวดมนต์และนั่งสมาธิโดยแนะนำวัดที่มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่างเช่นวัดพระธาตุพนม วัดอรุณราชวราราม หรือวัดพระแก้วค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถไหว้พระประจำวันเกิดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกควรเน้นการไหว้พระปางนาคปรกและถวายดอกบัวเจ็ดดอก สถานที่แนะนำคือวัดที่มีพระปางนาคปรกอย่างเช่นวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ หรืออาจจะบริจาคหนังสืออุปกรณ์การเรียนเพื่อที่จะเสริมความรู้และปัญญา เพิ่มโอกาสในหน้าที่การงานและการเรียนนะคะ อาจจะเป็นการบริจาคหนังสือธรรมะให้วัด หรือมอบอุปกรณ์การเรียนให้โรงเรียนหรือว่าเด็กด้อยโอกาส สำหรับวัตถุมงคล เสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิก การพกพาวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางก็สามารถเสริมดวงและเพิ่มความเป็นสิริมงคลได้นะคะ แนะนำดังนี้ค่ะ อัญมณีและเครื่องประดับอาจจะเป็นบุษราคัม เป็นอัญมณีที่เสริมความมั่นคงและความสำเร็จในชีวิต หรือจะเป็นไข่มุกขาวช่วยเสริมเสน่ห์และความสงบสุขนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถจะใช้สีมงคลเข้ามาช่วยเสริมได้ละค่ะ เช่นสีแดง สีน้ำตาล สีแสด หรือสีชมพู สีเหล่านี้จะเสริมโชคลาภและความเป็นสิริมงคล ชาวราศีพิจิกก็อาจจะปลูกต้นไม้มงคลไว้ในบ้านก็ได้ค่ะ เช่นพวงแสด ปาล์ม เฟื่องฟ้า ขนุน เบญจมาศ การปลูกต้นไม้เหล่านี้จะเสริมความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคง หรืออาจจะบูชาวัตถุมงคลอื่นๆนะคะ อย่างเช่นพระพิฆเนศปางนั่งบัลลังก์ การบูชาพระพิฆเนศปางนี้จะเสริมความสำเร็จในด้านการงานและการเงิน หรือเครื่องประดับรูปน้ำเต้า เชื่อว่าจะช่วยดูดซับและเสริมความมั่งคั่งค่ะ ด้านเลขนำโชคสำหรับชาวราศีพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขมงคลที่ควรพิจารณาได้แก่เลขสี่และเลขแปด ซึ่งมีความหมายดังต่อไปนี้นะคะ เลขสี่สื่อถึงความมั่นคงและความสม่ำเสมอ การใช้เลขนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตประจำวัน เลขแปด แทนความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่ง ควรหลีกเลี่ยงการใช้เลขเจ็ดนะคะ เนื่องจากอาจนำมาซึ่งความท้าทายหรืออุปสรรคในชีวิตประจำวัน การนำเลขมงคลเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการเลือกหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งมีเลขสี่หรือเลขแปดรวมกันอยู่ หรือการเลือกวันสำคัญที่ตรงกับเลขเหล่านี้ ก็จะช่วยเสริมสร้างพลังบวกและความสำเร็จในด้านต่างๆให้ชีวิตค่ะ